ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง อี พี หนึ่งร้อยสิบเก้า ตอน อะไรคือที่มาของสมญานาม หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหรือเทวดาเดินดิน หากจะเอ่ยถึงคำว่าเทวดาเล่นดิน คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ไม่เคยได้ยิน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ที่มาของสมญานามเทวดาเล่นดิน คำว่าเทวดา แปลว่าชาวสวรรค์ที่เป็นโอปติกะ มีกายทิพย์ ตาทิพย์ หูทิพย์ กินอาหารทิพย์ และเสวยสุขในสวงสวรรค์ชั้นต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นภพภูมิที่ดี แม้ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์ หรือคนปกติที่มีศีลธรรม มีหิริโอตปะ ละอายต่อความชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ก็จะมีกายทิพย์ในจิตใจเช่นกัน หรือกายมนุษย์ละเอียด หรือกรัชกาย หรือเจตพูด หรือที่มักจะเรียกกันว่ากายทิพย์ นั่นแหละคำว่าเทวะ ในคัมภีร์สัทธนิติ ให้คำแปลไว้แปดอย่างได้แก่ หนึ่ง ผู้เล่น เพื่อให้เกิดความสุขสบายด้วยกามคุณ แม้ว่ามาเกิดเป็นคน ดังที่หลวงปู่สวง ก็ยังมีอุปนิสัยเดิมที่ชอบเล่นว่าวอยู่ สอง ผู้ที่ปรารถนา ต้องการชนะ ก็จะชนะ ดังจะเห็นว่าหลวงปู่สวงนั้น เคยถูกจับตัวในเขมร แต่ก็ไม่มีใครทำร้ายท่านได้ ขนาดถูกมัดติดกับลูกปืนใหญ่ยังไม่เป็นอะไร สาม ผู้ที่กล่าว คือเมื่อพูดอะไรแล้วคนเชื่อถือ ซึ่งหลวงปู่สวงเวลาที่ท่านพูดอะไรแล้วจะเป็นจริงเสมอ เกิดผลดังที่หลวงปู่พูด จนสร้างความเชื่อถือศรัทธาแก่ผู้คนที่ได้ยิน เช่น หลวงปู่พูดว่าจอมปลวกมีน้ำ ให้เณรเอาจอบไปขุดที่จอมปลวก แล้วก็มีน้ำออกมาให้เณรได้ดื่มจริง สี่ ผู้ที่รุ่งเรืองสว่าง คือมีแสงสว่างรุ่งเรืองออกจากกาย หลวงปู่สวงเองเมื่อท่านพูดในที่มืด ก็จะเห็นแสงออกมาจากปากหลวงปู่ หรือเวลาที่หลวงปู่นั่งสมาธิ ก็จะมีแสงสว่างออกมาจากตัวหลวงปู่ให้ผู้คนได้เห็น แม้แต่ดวงตาของหลวงปู่ ก็ดูเหมือนมีประกายไฟแสงสว่างพุ่งออกมา ห้า ผู้ที่ได้รับความชมเชย ผู้ที่ไปกราบหลวงปู่สวงต่างก็ยกย่อง ชื่นชมหลวงปู่กัน เพราะว่าหลวงปู่เป็นที่พึ่งให้กับพวกเขาในยามทุกข์ยาก ยามเจ็บไข้ได้ป่วย หลวงปู่ช่วยบรรเทาทุกข์ ช่วยรักษาให้หายจากการเจ็บป่วย ในยามยากจนฝืดเคือง หลวงปู่ก็ยังบันดาลโชคลาภให้ หก ผู้ที่มีผู้ใคร่ คือ ทุกคนใคร่อยากจะได้เห็นได้ยิน แม้ว่าบางคนอยู่ไกลกันคนละประเทศ ยังเดินทางมากราบหลวงปู่สวง ขนาดหลวงปู่ได้ละสังขารแล้ว ก็ยังมีผู้คนอยากไปกราบสรีระสังขารของท่าน เจ็ด ผู้ที่ไปได้ คือไปได้ทุกหนทุกแห่ง ซึ่งหลวงปู่สวงท่านไปในที่ต่างๆทุกที่ แม้ว่าที่นั้นจะแสนลำบากกันดารแค่ไหน หลวงปู่ไปได้โดยไม่ติดขัด หลวงปู่เดินฝ่าดงไม้ที่มีหนามได้อย่างไร้รอยขีดข่วน ระยะทางไกลแค่ไหนหลวงปู่ก็สามารถย่นระยะทางให้ใกล้ได้ และยังสามารถแสดงตน ในสองสถานที่ได้ในเวลาเดียวกัน เช่น ในคืนวันหนึ่งที่หลวงปู่อยู่ที่วัด แต่ในเวลาเดียวกันนั้น ก็มีอีกหลายคนในหมู่บ้านบอกว่า หลวงปู่ไปเยี่ยมเขาที่บ้าน ทุกคนต่างก็งงไปตามๆกันว่า หลวงปู่สวงท่านอยู่สองที่ ในเวลาเดียวกันได้อย่างไร แปด ผู้ที่สามารถ คือทำกิจนั้นๆให้สำเร็จ ตามอานุภาพสมบัติ จะเห็นได้ว่า หลวงปู่สวงท่านมีความสุข ความหวังด้วยอานุภาพอยู่เสมอ เช่น หลวงปู่เดินเข้าไปในห้อง แล้วเอาข้าวออกมาแจกให้กับผู้คนที่นั่งรอหลวงปู่อยู่ ซึ่งหลายๆคนที่นั่งอยู่ต่างก็รู้ว่า ในห้องหลวงปู่ไม่มีข้าว แต่หลวงปู่ก็สามารถนำข้าวใส่หม้อออกมา ให้ทุกคนได้กินกันอย่างน่าอัศจรรย์ จะเห็นได้ว่าหลวงปู่สวง มีลักษณะของเทวะหรือเทวดาครบทั้งแปดประการ จึงทำให้ผู้คนที่ได้กราบไหว้หลวงปู่ และเจอเจอเรื่องราวปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง ต่างก็เรียกหลวงปู่ว่า เทวดาเล่นดิน หรือเทวดาเดินดิน อาจจะมีบางคนที่บอกว่า ชื่อหลวงปู่สวง คำว่าสวง มีความหมายว่าสวงสวรรค์ ซึ่งเรื่องราวที่ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยนำมาเสนอนี้ เป็นเพียงอีกมุมหนึ่งเท่านั้น อาจจะมีอีกหลายท่านที่ได้พบเจอเรื่องราวของหลวงปู่ และมองว่า นั่นอาจจะเป็นที่มาอีกที่มาหนึ่งของสมญานามเทวดาเล่นดิน แม้ว่าจะมีหลากหลายมุมมอง หลากหลายความคิด หลากหลายที่มา แต่จุดสรุปเดียวกันคือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หรือเทวดาเดินดิน ที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนมิเสื่อมคลาย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ